อันนี้8 90เบรก
ส้มเช้งเหี้ยอุ้ย ไอ้เจ๊งไอ้เจ๊งโอ้ยเดี๋ยวมึงมาต่อยกับกูเลย
เป็นไงพี่ลงจากรถมาเหงื่อแตกเลย
สุดฮะสุดจริงๆเรียกว่าแค่ต่างไม่ได้แต่ว่ามันโคตรต่างเลยครับโอ้ยส้มเจ๊งกูเห็นแล้ว
feel ที่ได้เป็นยังไงบ้างครับพี่ มากครับ พี่ป๋องดูขวาแล้วครับ
กูเห็นแล้ว ไม่แตะเบรกหน่อยวะโอ้ยเจ๊งไอ้ส้มเจ๊ง
อุ้ยอุ้ย
มันนุ่มขึ้นมันสบายขึ้น
ครับ
มันเห็นถึงความแตกต่างโคตรชัดจริง
ปล่อยมือได้เลยครับพี่
เหรอ
นี่
เอ้ยโอ้โห
ยังปล่อยอยู่ต่อไปพี่ป๋องขับรถไม่ต้องใช้มือแล้วครับ
ไงให้ใช้ตีนไงล่ะ โอ้ย
การจำลองเหตุการณ์ก็ต้องหลบกระทันหันครับพี่
มึง อะไรนะ
จะต้องหลบรถพี่
ไอ้ส้มเจ๊ง ผมอยากจะบอกไปถึงทุกคนเลยที่ใช้รถฮุนไดหรือจะรถยี่ห้อไหนก็ตามแต่นะถ้าคุณมีปัญหาเรื่องรถนะเรื่องช่วงล่างก็ตามแต่นี่ปรึกษาคนนี้ครับส้มเช้งฮะ AC Power โอ้ทำไมกูร้อนเหงื่อกูเต็มไปหมดเลยเนี่ยมือไม้เนี่ยเปียกแฉะหมดแล้วโอ้
หนำเลยหนำเลยหนำเลย
นำเลยคืออะไรวะ
เนี่ยพี่หนำเลยครับ
นำไหน โอ้ ไอ้ส้มเช้งไอ้ส้มเช้งมึงเบาหน่อยไอ้ส้มเช้งไอ้ส้มเช้งไอ้ มึงช้าๆก็ได้ไม่ต้องรีบกูไม่รีบ
หนำเลยพี่ยังเรียกกันเลยครับ
นำ เลย นำแปลว่าอะไร
หนำแปลว่ากันหนำเลยครับ
โอ้ รับรองว่าคุณเข้ามาเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วคุณจะออกไปแบบมีความสุข
ไปไปไป
โอ้ยไปไหนนะพ่อเอ้ย ไอ้ส้มเจ๊งไอ้ส้มเจ๊งโค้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 ง ไอ้ยี่
แปะไปหน่อย
วุ้ย โอ้ยลูกกูยังเล็กลูกกูยังเล็กไอ้เช้งไอ้เช้งไอ้ส้มเช้งไอ้ยี่
แปะไปหน่อย
วุ้ยไอ้เอ้ยส้มเช้ง
แถมพี่แถมพี่
มึงเคยเป็นนักแข่งรถมาก่อนปะวะโอ้โหมึงบอกกูหน่อยสิไอ้เช้ง มึงเคยเป็นนักแข่งรถมาก่อนเหรอไอ้เช้ง 10 ล้อไอ้เหี้ยอุ้ย
ไม่เคยครับพี่ อุ้ย
เฮ้ย
กลับร้านกลับร้าน
ขอยังไอ้ส้มเช้ง
ครับขอบคุณพี่หมอมากๆคลิปหน้าเราจะไปลองรถกับท่านไหนหรือรถอะไรและมีความรู้อะไรต่างๆมาฝากติดตามด้วยครับ
ครับ ฝากด้วยนะฮะของเขาดีจริงๆ AC Power
Power
มึงเป็นญาติกับชูมักเกอร์เปล่าวะ
ผมไม่ได้เคยแข่งรถเลยพี่ผมเกิดมาผมจำได้ว่าผมคาบพวงมาลัยออกมาเลยครับพี่
โอ้โห นี่ไม่ต้องแข่งเลย มันสบายแล้วมันมั่นใจว่ะมึงนี่ professional มึงมืออาชีพเลยกูนับถือมึงเลยหนึ่งในใจกู